สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกมกับ ToruTaru Infinite Mansion นะครับ เกมนี้เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะ เพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมสัญชาติญี่ปุ่นจริงไหม แต่ก็เกมนี้เป็นเกมผีนะ และอย่างหนึ่งผมกลัวเกมผีญี่ปุ่นมาก นี่คือประเด็นหลักที่สุด เกมนี้จะออกไปทางแนวเพลงเกม PS1 นะ ภาพอะหมายถึงภาพนะ แล้วก็เกมนี้เพิ่งออกมาไม่กี่วันละน่าสนใจด้วยนะ ทั้งภาพทั้งอะไร เพลงก็เพราะด้วย เนื้อเรื่องง่ายๆนะ เกมนี้คือเราจะได้ออกไปตามหาเพื่อนของเราที่หนีออกจากบ้าน และเราก็บอก แล้วมีคนบอกให้เราอะมาตามหาเพื่อน แล้วเพื่อนเราน่าจะไปอยู่ที่แมนชั่นหนึ่งที่ชื่อว่า ToruTaru ที่ตามชื่อเลย ToruTaru Infinite Mansion แมนชั่นที่มีที่สุด ไม่มีที่สิ้นสุด พูดง่ายๆคือเราไปตามเพื่อนแล้วเราก็โดนหลุดไปในโลกของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นวิญญาณหรือปีศาจที่ไล่ฆ่าเรานั่นแหละ ไม่พูดความเพลงครับ เราไปดู control นั้นจะมีเดิน วิ่ง spacebar ก็คือกระโดด กด C เพื่อนั่ง เหมือนเกมทั่วไปเลย จะกดมี Q เปิด map กด F เพื่อใช้ talisman กดคลิกซ้ายหรือว่า switch down เพื่อที่จะ light match กด Tab เพื่อโชว์ inventory กด Z เพื่อที่จะโชว์ stack กด F12 เพื่อ screenshot มี screenshot ด้วย แล้วก็กด R ค้างเพื่อ restart มาเริ่มกันดีกว่า เกมนี้ ผมรู้สึกแย่จัง กดคลิกฮะ ความรักอันหวานฉ่ำคนนั้น ได้จบลงหลังจากที่ทะเลาะกับครอบครัวและถูกพวกเขาปฏิเสธ เธอวิ่งหนีออกไป แล้วก็ไม่ได้บอกคุณว่าไปที่ไหน เพื่อนของเธอบอกคุณว่าเธอนั้นวิ่งไปทางคฤหาสน์ร้างในตำนาน คฤหาสน์นี้สำหรับคนที่ทุกข์ทรมานตลอดกาล คุณค้นหาข้อมูลที่จะตามหามัน และคุณก็หามันพบแล้ว คุณบอกโชเฟอร์ว่าให้ไปที่นี้ เมื่อกี้มันมีคำอะไรด้วยนะ ตอนในนั่นอะนี่ไงแมนชั่นเก่า แมนชั่นในตำนาน แมนชั่นที่มีผีสิง แมนชั่นที่ถูกสาป โอ้โห เกมแต่ละเกม ยิ่งเกมญี่ปุ่นนี่ยากมากเลย มาแล้ว กลับเลยได้ไหมออกไม่ได้ด้วย หมายความว่ายังไง นี่อะไร ทาลิสมันเหรอ อุ้ย เอ้า อ๋อ จริงด้วย มันคือแผ่นทาลิสมัน แย่มาก มันยังมีทางนู้นอีกนะ อะไรวะ กด F เพื่อใช้ทาลิสมันนะ ไปไม่ได้ วิ่งเลยกัน ผมกลัวว่ะ โอ้ทางมันไกลมาก โอ้กลาง เดี๋ยวมีทางนู้นด้วยนะ โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่ ไม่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 ของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก คนในห้องเซฟปะมันมีทาลิสมันเต็มไปหมดเลยไม่ใช่วะ เซฟเชียร์แล้วนะ What the fuck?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  เสียงไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะ มันมืดแบบมืดมาก มืดแบบ ไม่น่าให้อภัยอีกแล้วอ่ะ แมนชั่นที่ไม่มีรู้ ไม่มีที่สิ้นสุด โอ้โห ทางตัน เหมือนมีตัวอะไรตามเรามา ผมวิ่งรัวๆเลยอะผมกลัวมากเลยตอนนี้ แม่งเอ้ยแล้วภาพ กด F กดคลิกซ้ายกดอะไรไม่ได้เลยอะ คือผมไม่รู้ว่ามัน มีเปิดไฟไหมอะไรไหม อ๋อนี่ไง เชี่ยอะไรวะ ไม่ตลก อะไรวะ เหมือนมีอะไรมันมาถูหลังเราตลอดเลย นี่เราเข้าไม่ได้เหรอ หมดแล้วอะ แถวนี้เรามาหมดแล้วใช่ไหม บ้าเอ้ย ผีถูหลังแม่งนะ อีนี่เอาอีกแล้วนะอีผีถูหลัง อีผีถูหลัง อะไรวะ มันล็อกอะมันแปะไว้ด้วยแผ่นไม้ นี่มันกุญแจนี่ ใช่กุญแจมันปะ เม อ้าย แย่มากเกมแย่มาก โอ้โหแล้วไปไกลได้กว่าเดิมแล้วโอ้โหเยอะมาก โอ้แล้วไปไกลมากพี่ กดดันอ่ะ ผมเป็นเกมเมอร์หน้าใหม่ด้วยแหละผมไม่เคยเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนผมรู้สึกกดดันมากเลย มันต่างจากเกมไม่นั่นนะไอเกมที่ผมเคยเล่นไปอ่ะ ไออะไรนะแมนชั่น นั้นอ่ะ มันแตกต่างตรงที่ว่า มันต้องเดินในเขาวงกตอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหาเลยแม่วะ รู้สึกถึงพลังงานที่มันแตกแยกออกไป It's fucking bad อย่านะ คือเราหนีมันได้อยู่ ทาลิสมัน ฮะ What เอ้า อย่าบอกเมื่อกี้บั๊ก เกมยังมีบั๊กอยู่ โอ้โห เราต้องเข้าห้องนี้ก่อน เพราะห้องเนี้ย มันยังมีแบบ อะไรอะ คืออะไรวะ โอ้ย ไฟแน่นเองค่ะ มันเป็นผีเลยเหรอ ผีทีวีว่างั้น นี่คือทางที่เรามา โอ้ ประตูอยู่นี่ ว้าว โอเค ทาลิสมันนี่เก็บได้แค่อันเดียวใช่ไหม รู้สึกเราเก็บแล้วมันก็จะ drop ไปไว้ในที่เดิม อีกแล้ว รู้สึกไม่ดีเลยเมื่อเข้าห้องนี้ มาขวางอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้เกมแม่ง มาสิ กดเลย เบสิง คือเราไปไม่ได้วะมันดักไว้ตรงนั้นอะ เห็นไหมมันดักไว้ตรงนั้นอะ แล้วทาลิสมันอะคือเกมเนี้ยมันมีบั๊กแหละ ตรงที่ว่า ตัวทาลิสมันอะมันเก็บได้แค่อันเดียว อะไรอ่ะ พี่มึงเล่นเถอะไอ้ เราได้แมปมาด้วยนะ โอเค ไอ้บ้า ยา ผมจะให้แบบเล่นเท่าที่ผมเล่นได้นะผมกลัวมากเลย มีแมป ข้างหน้าเราคือนี่เลยเว้ย คือว่าง่ายคือ คนที่เขียนโน้ตเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเจอผู้ชายคนหนึ่งนะใครสักคนหนึ่งเหมือนรอบตัวเขาอ่ะ จะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าจะทำให้รู้สึกแบบ ผวาหรือแบบกลัวหรือแบบ เอาง่ายๆคือ คล้ายๆเหมือนแบบคนคนนั้นอ่ะแปลกๆนั่นแหละเหมือนเราเดินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบไม่รู้สึกไม่ดีกับตัวเขาอะเข้าใจปะ ตัวเขานั้น โอ้ คือตัวของผู้ชายคนนั้นอะที่ตัวเจ้าของโน้ตเขาเจอใช่ไหมล่ะ คือคนคนเนี้ยปรากฏขึ้นมาพร้อมกับ บรรยากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีความแบบว่า น่าขยะแขยงเหมือนกันนะเข้าใจปะ แต่ว่าหานี่ไม่ธรรมดา แมปถือไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ละอย่างที่เราเจอ เอ้ามาถึงเรานี่เลยเหรอ เจอกุญแจเลยเว้ย เราจะไปเลยดีไหมอะ สัญชาตญาณผมบอกว่าให้หนีเลย มันบอกอย่างนั้น ซึ่งเราก็จะไป ผมให้ครั้งสุดท้ายนะคือแมปนี้แมปในสุดท้ายละ ด่านที่5ผมไม่ไหวจริงผมแย่มากความรู้สึกผมมันเล้าโรมว่าให้พอเถอะ เพราะผมไม่ชอบเลยอ่ะ กลัวมากเลยอ่ะ อยากได้แมปอีกอะ นี่ไหมอะ แมปไง Oh my god โอ้เฮ้ย มึงไม่ใช่พี่กูเนี่ย ก็ไม่ใช่ไง พี่มึงอยู่นั่นไง57 วิ มันมาแรงมาก ผมขออีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือไฟแค่นี้อุ้ยมาถึงเจอแมปเลย ไม่ใช่นี่หว่า ฉันมาหาเขาที่นี่ กับพ้องคนอื่นๆเหรอ ในความฝันของฉัน ฉันรู้ว่า มันนั่นแหละคือเขา ห้องที่ถูกล็อกนั้น มันก็ยังอยู่นั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตลอดไป เนอร์เขาเอง ToruTaru รอบนี้ทางออกอยู่นี่เลยนะ อยู่ข้างหน้าเลย ไม่ต้องมากระซิบเลย เกลียด I hate you bitch มันต้องฝ่าออกไป โถ่เอ้ยฝ่าไม่ทันอ่ะ โอ้มันเริ่มด่านใหม่เลยเนี่ยมา ชั้นแรกเลยอ่ะ เอาล่ะ หลังจากที่ ผมตายไปละ คือมันน่าจะให้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกแหละถ้าเกิดตายรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ คือเกมนี้ก็น่าสนใจแหละแต่ว่า นั่นแหละผมกลัวนั่นแหละแต่ถือว่า เป็นเกมที่ดีเลยนะและแมปก็ไม่ได้แบบกว้างขวางเลยด้วยถ้าเกิดเราไอ้นั่นอะ เจอของเกมนี้มีทั้งแมปมีทั้ง เครื่องรางของขลังเพื่อที่จะไล่ผีไปได้ด้วย ถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะ เกมนี้ก็ไม่ได้สเปคสูงหรือว่าภาพใหญ่โตหรือว่ามีความไม่นี่สูงขนาดนั้นหรอก สามารถลองเล่นได้ ถือว่าบรรยากาศกดดันด้วย ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็สามารถโหลดใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ เพราะว่าผมมักจะแปะ ลิงก์เกมหรือลิงก์เกมที่ผมเล่นไว้ให้ เผื่อใครที่สนใจและอยากลองเล่นนะ เอาล่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายละ ก็คือช่วงที่บอกลากันของคลิปนี้ เอาละ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าที่ผมสามารถหยิบยกเกมไหนมาเล่นได้หรือเกมไหนที่ผมสามารถหยิบยกมาเล่นทุกคนเล่นได้หรือทุกคนสามารถเล่นได้หรือทุกคนสามารถซื้อมาเล่นได้ในราคาถูกหรือราคาแพงหรือในราคายิ่งใหญ่มหาลังการนั่นแหละครับ ครับ ลาก่อน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากด้วย เพื่อสนับสนุนช่องผม บ๊ายบายครับ